มาแล้วค่ะนะคะ วันนี้ก็ เขาบอก signature ของร้านนะคะ ร้านนะคะ ก็น่าทานอยู่นะคะ กุ้งนะคะ แอบทาน เครื่องปรุงคงไม่เยอะอะค่ะ เป็นผักซะเยอะ น่าจะได้คุณภาพชีวิตพอสมควรนะคะ อ่ะ มา ทานให้ดูว่าอร่อยหรือเปล่า เขามีมะนาวด้วยเนาะ ใช่ไหม อ่ะ อืม อร่อย อาหารโปรตุเกสนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยโปรตุเกสกับประเทศไทยนะคะ โปรตุเกสเป็นชาติแรกเลยนะคะ ที่มาทำการค้ากับประเทศไทย ถ้าใครได้เรียนประวัติศาสตร์เนาะ ประวัติศาสตร์ชาติไทยเนาะ โปรตุเกสเขาเป็นชาติที่ขายพวก เครื่อง และเครื่องเทศเนาะใช่ไหม ก่อน โปรตุเกสเข้ามาก่อนอินเดียใช่ปะเออ ใช่สิ ถ้าไม่ผิดเนาะใครได้เรียนอารยธรรมบ้าง ตัวปอตรีมันมีอารยธรรมตะวันตกตะวันออกเนาะ โปรตุกีอะไรโปรตุกีเนาะ อืม ชื่อเขาก็แปลกๆนะ แพรรี่แพรรี่เพิ่งรู้อะไอแพรรี่แพรรี่นี่คือภาษาโปรตุกีโปรตุเกสเรียกโปรตุกีเออเนาะ ทานนิดหน่อยคงไม่เป็นไรมั้ง มาทานกันค่ะลูกๆนะคะ อืม เดี๋ยวลองกุ้ง แล้วก็สลัดดูเนาะ สลัดเขาหน้าตาแปลกๆอ่ะ เราก็จะไม่คุ้นชินกับการทานสลัดของเขาเนาะครั้งแรกค่ะครั้งแรก น่าจะเป็นแค่กับแกล้มเฉยๆอะนะคะอ่ะไหนลองกุ้งนะคะ กุ้งเขาน่าจะย่างเนยมานะคะ กุ้งน่าจะย่างเนยมาอืมน่าทานค่ะนะคะแต่ลองก่อนลองก่อนคงไม่ใส่ผงชูรสมั้ง บอกไปแล้วนะแอบบอกไปแล้วนะคะเขาบอกว่า ของเขา natural เออเดี๋ยวก็รู้ถ้าชนดเข้าโรงพยาบาลก็รู้อะค่ะ นะคะ แต่ก็ไม่เคยแพ้กุ้งนะ แพ้อะไรก็แพ้ได้แต่อย่าแพ้ใจตัวเอง แพ้อะไรก็แพ้ได้อย่าแพ้ใจตัวเอง อืม อืม โหรสชาติดีตาตื่นเลยอะ ออกเปรี้ยวๆนิดๆค่ะนะคะเขาน่าจะปรุงปรุงด้วย น่าจะปรุงรสด้วยมะนาวเออนะ อืม อร่อยค่ะสุดยอดเลย ไม่เคยมีเพื่อน เออเคยเคยหรือเปล่าเพื่อนโปรตุเกสไม่เคยเนาะไม่เคยมีไม่เคยมี ก็เลยไม่ได้ลองทานเนาะอาหารจริงๆจะทานเกือบทุกชาติแล้ว อร่อยสุดในชาติไทยค่ะนะคะ แต่ชอบที่สุดก็ชอบอาหารญี่ปุ่น ตอนนี้ชอบอะไร ตอนนี้ชอบอาหารเวียดนาม ให้เขาใส่กุ้งไม่ต้องใส่หมู อร่อย เปรี้ยวนิดๆอร่อยค่ะนะคะ ใครไม่เคยลองต้องลองค่ะลูกค้านะคะ เออ ขออนุญาตทานก่อนเนาะ เดี๋ยวกลับบ้านไป เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันเนาะ ถนอมเสียงไว้เดี๋ยวเจอกันจ้ะ เดี๋ยวกินเผื่อนะทุกคน